สวัสดีครับทุกคนนะครับก็คงได้ยินคำว่าความรู้มาจนชินหูกันแล้วนะครับตอนนี้เรามาดูกันนะครับว่าความรู้มีความหมายความสำคัญและมีประโยชน์อย่างไรบ้างนะครับสำหรับวันนี้ผมนะครับจะนำทุกคนนะครับไปอ่ารู้จักความหมายของความรู้นะครับความรู้คืออะไรประเภทของความรู้มีอะไรบ้างและความสำคัญของความรู้นั้นมีอะไรบ้างนะครับ มาดูกันนะครับความรู้นะครับเป็นสิ่งที่เกิดจากการผสมผสานกันระหว่างข้อมูลข้อเท็จจริงสารสนเทศประสบการณ์ความคิดความเชื่อค่านิยมการเรียนรู้การคิดวิเคราะห์สังเคราะห์และก็เชื่อมโยงกับบริบทต่างๆครับจะเห็นว่าความรู้นั้นก็มีความหมายที่กว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ ความรู้เป็นข้อเท็จจริงนะครับอันเป็นที่รับรู้และเป็นที่ยอมรับในสาขาวิชานั้นๆหรือศาสตร์นั้นๆว่าให้คำตอบว่าอย่างไรนะครับความรู้จึงมีเป็นหลายศาสตร์หลายแขนงนะครับความรู้ทางวิทยาศาสตร์ความรู้ทางสังคมศาสตร์ความรู้ทางมนุษยศาสตร์เหล่านี้เป็นความรู้ทั้งสิ้นนะครับ คำว่าความรู้นั้นนะครับก็จะมีคำสำคัญมาเกี่ยวข้องถึงสามคำด้วยกันนะครับคำแรกก็คือข้อมูลนะครับคำที่สองคือสารสนเทศหรือสารนิเทศและคำที่สามคือภูมิปัญญานะครับเรามาดูกันว่าแต่ละความหมายนั้นมีความแตกต่างหรือเหมือนกันอย่างไรนะครับ ข้อมูลครับคือข้อเท็จจริงต่างๆนะครับอาจจะเป็นตัวเลขตัวอักษรข้อความรหัสก็ได้นะครับซึ่งอาจถูกกำหนดหรือเป็นที่เข้าใจโดยทั่วไปเฉพาะกลุ่มนะครับหรืออาจจะเป็นข้อมูลขนาดใหญ่ที่เรียกว่า Big Data ก็ได้นะครับอันนี้ข้อมูลนั้นเราจะมีเยอะแยะมากมายครับข้อมูลเชิงตัวเลขก็ได้ข้อมูลเชิงสถิติข้อมูลความรู้ต่างๆนะครับอันนี้เป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับส่วนสารสนเทศครับคืออะไรสารสนเทศคือข้อมูลครับซึ่งมีการประมวลผลจำแนกแยกแยะเชื่อมโยงจัดระบบโดยเข้าใจความสัมพันธ์ออกเป็นรูปแบบหรือสารที่สามารถตอบคำถามได้ว่าใครทำอะไรเมื่อไหร่ที่ไหนนะครับให้มีความหมายที่เป็นที่เข้าใจกันได้ได้แก่สถานการณ์บุคคลและเหตุการณ์ต่างๆจะเห็นว่าสารสนเทศเนี่ยจะมีความเล็กลงมาแล้วนะครับจากข้อมูลที่เป็นอะไรก็ได้นะครับแต่ข้อมูลที่มีการจำแนกมีการประมวลผลแล้วจะกลายเป็นสารสนเทศนะครับนั่นเองนะครับต่อมา ภูมิปัญญาล่ะไม่เกี่ยวข้องอะไรนะครับภูมิปัญญานั้นเป็นสิ่งที่เกิดจากการเรียนรู้การสร้างสมความรู้การสร้างประสบการณ์นะครับมาอย่างต่อเนื่องจนเกิดเป็นความเข้าใจเป็นการหยั่งรู้โดยการคิดพิจารณาวินิจฉัยเรื่องนั้นๆได้เป็นที่ประจักษ์และเป็นที่ยอมรับนะครับจากข้อมูลนะครับที่อาจจะกระจัดกระจายกันอยู่นะครับมาจัดเป็นระบบเป็นสารสนเทศสารสนเทศนี่แหละจะนำมาซึ่งความรู้และภูมิปัญญาตามมาในที่สุดนะครับ ทีนี้ความแตกต่างระหว่างสามข้อนี้นะครับความรู้ข้อมูลสารสนเทศมีอะไรกันบ้างนะครับ ง่ายๆครับตัวเลขจากการขายของบริษัทที่เก็บไว้รอบปีหนึ่งเลยเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ข้อมูลครับเพราะว่าเป็นแค่ตัวเลขนะครับสินค้ากอไก่ขายได้สองร้อยชิ้นสินค้าขอไข่ขายได้ห้าร้อยชิ้นแล้วยังไงต่อนะอันนี้เป็นแค่ตัวเลขนะครับแต่ต่อมาเมื่อนำมาประมวลผลแล้วนะครับก็จะเห็นว่าโอ้ในหน้าร้อนนะครับสินค้า A ขายได้ดีกว่าสินค้า B นะครับในหน้าฝนสินค้า C อาจจะขายดีกว่าสินค้า B อะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นอะไรที่ผ่านการกระบวนการคิดวิเคราะห์แล้วนะครับอันนี้จะกลายเป็นสารสนเทศนะครับซึ่งนำมาสู่ความรู้ที่ว่าสรุปแล้วสินค้าชนิดไหนขายได้ดีกว่าสินค้าชนิดอื่นๆนะครับก็จะคิดแพ็กเกจคิดโปรโมชั่นอะไรขึ้นมาก็ได้นะครับอย่างตัวอย่างที่ผมยกมาเนี่ยนะครับตัวเลขของการขายของบริษัทตัวหนึ่งๆนะครับเป็นข้อมูลนะครับเมื่อนำมาวิเคราะห์แล้วกลายเป็นสารสนเทศคำตอบที่ได้คือสินค้าชนิดนี้ขายดีสุดอันนี้เป็นความรู้แล้วครับนะครับดังนั้นในแต่ละอย่างนะครับ ก็ให้ความหมายที่ต่างกันไปนะครับสารสนเทศของหน่วยงานหนึ่งอาจเป็นเพียงข้อมูลของอีกหน่วยหนึ่งของอีกหน่วยงานหนึ่งก็ได้นะครับเพราะว่าไม่ได้มีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กัน ต่อมานะครับเรามาดูประเภทของความรู้กันบ้างนะครับความรู้นั้นก็แบ่งเป็นหลายประเภทนะครับแต่ความรู้ที่เป็นที่ยอมรับกันนะครับที่ใช้เกณฑ์นี้ในการจำแนกก็ได้ก็คือแหล่งที่มานั่นเองนะครับแหล่งที่มาของความรู้แบ่งเป็นสองประเภทสำคัญสำคัญนะครับก็คือแหล่งปฐมภูมิกับแหล่งทุติยภูมิแหล่งปฐมภูมิก็คือแหล่งที่มาจากต้นตอความรู้เลยครับมาจากสถานที่จริงบุคคลจริงนะครับส่วนแหล่งทุติยภูมิก็คือแหล่งที่มาจากหนังสือเอกสารต่างๆซึ่งมีการเรียบเรียงใหม่ขึ้นแล้วนั่นเองอันนี้ง่ายๆนะครับ และความรู้สำคัญยังไงครับในโลกปัจจุบันนี้นะครับความรู้เป็นหัวใจสำคัญของการพัฒนาที่มีคนเป็นศูนย์กลางครับแต่แผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติฉบับที่แปดเป็นต้นมาเนี่ยยึดคนเป็นศูนย์กลางแล้วนะครับคนนั้นจึงเป็นแหล่งการเรียนรู้ที่สำคัญและก็เป็นแหล่งที่พัฒนาสังคมให้เจริญก้าวหน้าขึ้นไปนั่นเองนะครับความรู้เป็นปัจจัยสำคัญยิ่งในการพัฒนาคุณภาพชีวิตสังคมนะครับให้เป็นไปด้วยความเจริญสงบเรียบร้อยมากยิ่งขึ้นนะครับการที่คนหนึ่งนะครับจะก้าวเป็นผู้เชี่ยวชาญหรือประสบความสำเร็จได้นั้นนะครับจะต้องผ่านกระบวนการหรือประสบการณ์การเรียนรู้ครั้งแล้วครั้งเล่านะครับความรู้จึงจัดได้ว่าเป็นหัวใจสำคัญครับของการพัฒนาที่ยึดคนเป็นศูนย์กลางนั่นเองการพัฒนาตนเองนะครับและการพัฒนาไปสู่สังคมแห่งการเรียนรู้หรือสังคมแห่งภูมิปัญญาจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นมากครับในสังคมปัจจุบันครับ สังคมทุกวันนี้นะครับเป็นสังคมความรู้ครับคือสังคมที่ต้องใช้ความรู้เป็นฐานทุกภาคส่วนนะครับต่างต้องใช้ข้อมูลข่าวสารความรู้นะครับเป็นสังคมที่ควบคุมและบริหารจัดการด้วยมหาข้อมูลนะครับหรือ Big Data ที่ได้กล่าวไว้นะครับและเทคโนโลยีต่างๆที่ทันสมัยมากขึ้นนะครับดังนั้นในปัจจุบันนี้นะครับเราต้องควรรู้จักนะครับสองคำนะครับก็คือพัฒนาการของสังคมครับ สังคมพัฒนาการมาอย่างไรนะครับและปัจจุบันเนี่ยที่เป็นสังคมความรู้เนี่ยลักษณะสำคัญของสังคมความรู้เป็นอย่างไรนั่นเองนะครับสังคมนะครับก็มีการพัฒนาขึ้นตามลำดับนะครับความเจริญก้าวหน้าของเทคโนโลยีต่างๆในปัจจุบันเนี่ยก็ทำให้เกิดพัฒนาการและการเปลี่ยนแปลงทางสังคมอย่างรวดเร็วนะครับทำมิติด้านการเมืองเศรษฐกิจสังคมนะครับซึ่งส่งผลต่อวิถีชีวิตของเราทุกคนนั่นเองนะครับรวมถึงการเรียนรู้ของพวกเราทุกคนด้วยนะครับ สังคมมนุษย์นะครับมีการพัฒนาการมาอย่างต่อเนื่องนะครับเริ่มตั้งแต่ยุคของสังคมเกษตรกรรมนะครับมนุษย์อยู่ใน ทำไร่ไถนากันนะครับผลิตข้าวผลิตอาหารกันมานะครับเพื่อใช้ในการหล่อเลี้ยงสังคมนะครับต่อมาเมื่อการมีการคิดค้นนะครับการปฏิวัติวิทยาศาสตร์ในยุโรปนะครับแล้วก็ในประเทศอื่นๆนะครับก็เกิดสังคมอุตสาหกรรมขึ้นมานั่นเองนะครับสังคมอุตสาหกรรมก็พัฒนามาสู่สังคมลูกที่สามครับคือสังคมสารสนเทศเราจะเห็นว่าสักสังคมเมื่อ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เข้าก็เข้าสู่ยุคนี้แล้วนะครับคือเริ่มใช้คอมพิวเตอร์ใช้อินเทอร์เน็ตกันได้นะครับในปัจจุบันนี้เนี่ยเราเข้าสู่สังคมยุคที่สี่แล้วนะครับที่เรียกว่าสังคมความรู้หรือสังคมภูมิปัญญาและการเรียนรู้นะครับเราจะชอบเรียกง่ายๆว่าสังคม หนึ่งจุดศูนย์ สองจุดศูนย์ สามจุดศูนย์ นั้นปัจจุบันเนี่ยคือ สี่จุดศูนย์ แล้วนั่นเองนะครับโดยสังคมแห่งการเรียนรู้นั้นมีลักษณะสำคัญดังนี้นะครับ ลักษณะสังคมเรียนรู้เนี่ยนะครับมีคำเรียกได้หลายอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นสังคมฐานความรู้ก็ได้นะครับยุคหลังอุตสาหกรรมก็ได้นะเป็นสังคมยุคหลังทุนนิยมก็ได้นะครับหรือสังคมความรู้ก็ได้นะแล้วแต่เราจะเรียกนะครับสังคมความรู้นี้มีองค์ประกอบหลายอย่างที่แตกต่างกันออกไปนะครับแต่ยังไงซะเนี่ยก็เป็นสังคมที่เน้นที่เรื่องของความรู้นะครับและก็ตัวชี้วัดในการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับในมิติทางเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมและก็สังคมนั่นเอง นะครับดังนั้นลักษณะสำคัญเลยนะครับของสังคมความรู้เนี่ยก็จะต้องประกอบไปด้วยหกปัจจัยที่สำคัญนะครับคือเรื่องของการศึกษาและการเรียนรู้นะครับเรื่องของการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมนะครับเรื่องของทุนทางปัญญานะครับแรงงานความรู้เรื่องของเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับเรื่องของระบบเศรษฐกิจฐานความรู้และก็เรื่องของการพัฒนาที่ยั่งยืนนั่นเองนะครับรายละเอียดของแต่ละหัวข้อมีดังนี้นะครับ การศึกษาและการเรียนรู้นะครับสังคมความรู้จะให้ความสำคัญแก่การศึกษาและการเรียนรู้เป็นอย่างยิ่งครับเพราะว่ามนุษย์ในสังคมความรู้จะต้องพัฒนาคนครับให้เข้าสู่ความรู้ใหม่พัฒนาตนเองและองค์กรให้มีประสิทธิภาพนะครับมีการทรัพยากรมีการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เพื่อเกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไปนะครับดังนั้นแล้วจึงเป็นสิ่งสำคัญเป็นอย่างยิ่งครับที่คนในสังคมนั้นจะต้องมีการศึกษาและมีการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดเวลานั่นเองนะครับ สังคมความรู้นั้นจะเปิดกว้างต่อการเรียนรู้ครับที่บอกไปนะมีการศึกษาแบบเปิด มีการสร้างสรรค์ทางปัญญา มีการประยุกต์ความรู้ความคิดให้เป็นประโยชน์ต่อตนเองและสังคม ต่อมาความจำเป็นที่สองนะครับที่เราต้องมีในสังคมความรู้ก็คือเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับซึ่งเป็นพลังในการขับเคลื่อนครับและยกฐานนะครับสังคมเนี่ยเข้าสู่สังคมความรู้นะครับอันนี้ก็เป็นความพัฒนาก้าวหน้าเลยครับทุกวันนี้เนี่ยอย่างจะไปลงทะเบียนอะไรสักอย่างหนึ่งต้องใช้สมาร์ทโฟนต้องใช้ให้เป็นใช่ไหมครับก็จะเห็นว่ามีหลายคนใช้ไม่เป็นหนึ่งใช้ไม่เป็นสองคือไม่ได้ซื้อมาด้วยซ้ำอย่างเงี้ยนะครับอันเนี้ยเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนจริงๆแล้วเนี่ยควรจำเป็นจะต้องเรียนรู้นะครับเรื่องของเทคโนโลยีดิจิทัลต่างๆนะครับ เราต้องมีการวิจัยนะครับและการพัฒนานวัตกรรมอย่างต่อเนื่องครับเพราะว่าเทคโนโลยีนั้นเปลี่ยนแปลงไปทุกวันนะครับการที่เราเนี่ยเอ่อมีจุดด้อยในจุดนี้นะเราก็สร้างจุดใหม่นะครับการวิจัยและการพัฒนานวัตกรรมจึงเป็นสิ่งสำคัญยิ่งครับในสังคมความรู้นะครับเพื่อพัฒนาต่อยอดเทคโนโลยีต่างๆให้ก้าวหน้าและตอบสนองความต้องการของมนุษย์ในชีวิตประจำวันได้ต่อไปนะครับ อันที่สี่ครับก็คือเรื่องของระบบเศรษฐกิจฐานความรู้ หรือเศรษฐกิจแห่งภูมิปัญญาและการเรียนรู้ครับสังคมที่มีการเรียนรู้นั้นนะครับจะต้องมีเศรษฐกิจที่ดีด้วยนะครับไม่ใช่ว่าโอ้พัฒนาแต่อย่างนั้นอย่างเดียวแต่เศรษฐกิจไม่เจริญเนาะเศรษฐกิจเนี่ยก็ต้องเป็นระบบเศรษฐกิจแบบฐานความรู้ครับหรือเศรษฐกิจภูมิปัญญานะครับเน้นนะฮะการใช้ประโยชน์จากปัจจัยการผลิตนะฮะในเรื่องของสารสนเทศและความรู้ครับไม่ใช้คนอีกต่อไปแล้วนะเราจะใช้ความรู้เป็นฐานเองในการพัฒนาสังคมให้เจริญก้าวหน้าปัจจุบันเราก็มีกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเงี้ยนะครับก็เป็นการตอบสนองแนวคิดเรื่องนี้แหละนะครับ ต่อมาเราต้องมีทุนทางปัญญาครับและแรงงานความรู้สมัยก่อนเราอาจจะมีคนเยอะนะใช้แรงงานการผลิตเยอะนะแต่งานออกมานั้นไม่ได้คุณภาพหรือเป็นเรียกว่า ด้อยนะด้อยคุณภาพนะหรือว่าเป็นฝีมือแบบด้อยแรงงานเป็นแรงงานด้อยฝีมือไว้ง่ายนะครับต่อมาเนี่ยเราต้องพัฒนาคนครับให้เข้าสู่เขาเรียกว่าทุนทางปัญญาและแรงงานความรู้นะฮะการผลิตแรงงานได้ ค่าจ้างวันละสามร้อยนะครับแต่เกิดเราเกี่ยวข้องคอมพิวเตอร์เนาะทำอะไรอย่างเงี้ยเราอาจสามารถที่จะขายของออนไลน์ครับได้เงินเยอะแยะมากมายก็ได้นะแต่เราต้องเริ่มต้นจากเรามีความรู้ก่อนนั่นเองนะครับสุดท้ายเราก็ต้องอย่าลืมในการพัฒนาที่เรียกว่าการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับต้องครอบคลุมการพัฒนาในทุกด้านทุกมิติทั้งสังคมเศรษฐกิจทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรวมถึงเรื่องของจิตใจนะครับและวัฒนธรรมของตัวเองด้วยโดยยึดหลักการมีคนเป็นจุดศูนย์กลางครับเป็นศูนย์กลางการพัฒนาหรือเป็นเป้าหมายสำคัญในการพัฒนาคนต้องดีด้วยเก่งด้วยครับสังคมถึงจะเจริญงอกงามได้นะครับจากที่กล่าวไปแล้วนะครับว่าความรู้มีอยู่อย่างมากมายนะครับเราเข้าสู่สังคมแห่งการเรียนรู้แล้วนะครับสิ่งหนึ่งที่จำเป็นในคนยุคปัจจุบันเนี่ยก็คือเรื่องของการแสวงหาความรู้ครับ ในวันนี้นะครับก็จะนำไปสู่ว่าการแสวงความรู้นั้นทำด้วยวิธีการใดได้บ้างนะครับก่อนอื่นเรามาดูก่อนเลยครับว่าเรามีรูปแบบใดบ้างนะครับในการแสวงหาความรู้นะครับ เริ่มแรกเราจะมีเรื่องของการแสวงหาความรู้อย่างไม่เป็นระบบนะครับการนิรนัยและการอุปนัยคืออะไรนะครับ วิจัยวิธีการทางวิทยาศาสตร์คืออะไรและการวิจัยคืออะไรนะครับ อันดับแรกนะครับการแสวงหาความรู้อย่างไม่เป็นระบบก็เป็นกระบวนการ แสวงความรู้ของมนุษย์ในยุคโบราณนะครับเรายังมีการคิดค้นอะไรที่เป็นระบบเป็นขั้นตอนมากนักนะครับเราสังเกตธรรมชาติเราใช้ประสาทสัมผัสของเรานะในการรู้ว่าอ้อยนั้นรสหวานพริกนั้นรสเผ็ดอันนี้เป็นการใช้ความรู้แล้วครับว่าโอเคถ้าเกิดเราจะให้อาหารนั้นหวานก็ต้องใส่น้ำอ้อยเข้าไปแล้วการให้อาหารมีรสชาติเผ็ดร้อนก็ใส่พริกเข้าไปอันนี้คือการแสวงความรู้อย่างไม่เป็นระบบครับนะก็เกิดจากประสบการณ์การสั่งสมประสบการณ์นะครับแล้วก็การใช้ธรรมชาติเนี่ยนะในในชีวิตของมนุษย์นั่นเองนะครับพวกนี้ก็จะสืบทอดกันมาครับว่าเห็ดชนิดนี้มีพิษห้ามกินเห็ดชนิดนี้เออกินได้นะครับก็เกิดเป็นภูมิปัญญาที่ส่งต่อกันมาจากรุ่นหนึ่งสู่รุ่นหนึ่งนั่นเองนะครับอันนี้เป็นการแสวงหาความรู้อย่างไม่เป็นระบบนะครับ ต่อมานะครับเมื่อมนุษย์อยู่รวมตัวเป็นสังคมมากขึ้นเกิดนักปราชญ์นักปรัชญามากขึ้นนะครับจึงเริ่มเกิดสิ่งที่เรียกว่าการนิรนัยและการอุปนัยขึ้นมานะครับ พวกนี้นะครับทั้งนิรนัยอุปนัยเนี่ยนะครับเป็นการแสวงหาความรู้โดยใช้หลักการและเหตุผลครับ นิรนัยนั้นเป็นวิธีการให้ผู้เรียนนะครับแสวงหาความรู้ความจริงนะครับโดยใช้หลักการอ้างอิงข้อเท็จจริงอย่างน้อยสองประการคือข้อเท็จจริงหลักและข้อเท็จจริงย่อยนะครับอันนี้ก็จะคือมองว่าถ้าอะไรเกิดขึ้นจริงแล้วนะถ้าข้อเท็จจริงหลักเป็นจริงแล้วข้อเท็จจริงย่อยก็ต้องเป็นจริงด้วยนะครับเช่นมีการสรุปว่าสัตว์ทุกตัวนะครับสัตว์สิ่งมีชีวิตทุกประเภทในโลกนี้ต้องหายใจนะครับแมวเป็นสิ่งมีชีวิตนี่นะสามารถวิ่งได้เดินได้นั้นแมวก็ต้องหายใจด้วยอันนี้เป็นเรื่องที่แน่นอนเดี๋ยวละครับเพราะว่าเขาเหมาไปแล้วครับว่าสิ่งมีชีวิตทุกประเภททุกอย่างในโลกนี้จะต้องหายใจได้นะครับ เขาเลยมองว่าแมวเป็นสิ่งมีชีวิตด้วยนั้นแมวก็ต้องหายใจอันนี้เรื่องปกติครับการกินข้าวแล้วอิ่มนะครับ ผมกินข้าวผมก็ต้องอิ่มอันนี้ก็เรื่องปกติเพราะว่าเขาบอกอยู่แล้วว่าการกินข้าวแล้วมันอิ่มนั่นเองนะครับอันนี้คือการนิรนัยเหตุผลที่ได้ข้อสรุปที่ได้ก็จะเป็นแค่จริงและเท็จนั่นเองนะครับจริงก็คือใช่เท็จก็คือไม่ใช่นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็จะมีการคิดวิธีแบบอุปนัยขึ้นมานะครับอุปนัยเป็นกระบวนการหาความรู้ที่เริ่มจากข้อความเฉพาะเรื่องชุดหนึ่งซึ่งดำเนินไปสู่ข้อความสรุปโดยทั่วไปข้อสรุปนั้นจะมีเนื้อหานะครับเนื้อความเกินกว่าเนื้อความที่เป็นข้อที่ตั้งนะครับคืออะไรเข้าใจยากจังเลยนะครับมาดูตัวอย่างนะครับ เช่นผมกินมะม่วงนะเก็บมะม่วงมาจากต้นต้นหนึ่งนะครับแล้วพบว่าหวานลูกที่หนึ่งหวานลูกที่สองก็หวานลูกที่สามก็หวานอ่าผมก็เหมาเลยครับว่าต้นมะม่วงต้นนี้ผลหวานทุกลูกซึ่งจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแต่อาศัยเสียงส่วนใหญ่ครับว่าสามลูกหวานนะดังนั้นอีกห้าลูกก็น่าจะหวานตามไปด้วยอันนี้เขาเรียกอุปนัยครับคาดการณ์คาดคะเนล่วงหน้าเลยเจอในพวกการพยากรณ์อากาศนะเจอในพวกการพยากรณ์ดวงชะตาต่างๆเนี่ยว่าราศีนี้มีเกณฑ์นะโอ้โชคดีมีแฟนสวยมีแฟนหล่ออันนี้ก็เป็นการมองว่าเหมาครับจากคนส่วนใหญ่จากคนส่วนย่อยไปหาคนส่วนใหญ่นั่นเองนะครับ ต่อมาครับเราเข้าสู่สมัยปฏิวัติวิทยาศาสตร์เนาะเราก็จะมีการคิดค้นวิธีการทางวิทยาศาสตร์นะครับเพื่อใช้ในการแสวงความรู้ครับกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ประกอบด้วยการสังเกตตั้งคำถามกำหนดสมมติฐานนะครับทดสอบ นะครับแล้วก็อภิปรายผลนะครับก็มาดูว่าอ่ะสิ่งนี้ทำอย่างไรมีกระบวนการอย่างไรบ้างอันนี้เป็นวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์จึงเป็นกระบวนการ แสวงความรู้ที่มีเหตุมีผลนะครับมีการทดลองประจักษ์ชัดด้วยสายตาเลยว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จนั่นเองนะครับ กระบวนการต่อมานะครับคือกระบวนการที่เรียกว่าการวิจัยนะครับเป็นการแสวงความรู้ความจริงครับที่อาศัยหลักวิทยาศาสตร์เมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็ใช้กระบวนการที่เรียกว่ากระบวนการวิจัยนะครับมาช่วยเพราะว่าการวิจัยบางอย่างนั้นอาจจะไม่ใช่วิจัยทางวิทยาศาสตร์ก็ได้วิจัยทางมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์วิจัยทางศิลปะอะไรก็ได้นะแต่ต้องมีกระบวนการครับมีสมมติฐานมีการสังเกตมีการทดลองนะแล้วก็มีผลมีการสรุปผลการวิจัยออกมานะครับซึ่งการสรุปผลเนี่ยเขาเรียกว่ารายงานการวิจัยนะครับการวิจัยจึงเป็นสิ่งสำคัญยุคปัจจุบันครับที่ทำให้สังคมเจริญก้าวหน้าไปได้นะครับเพราะว่าเกิดการสร้างองค์ความรู้ไม่รู้จบนั่นเองนะครับ วิธีการแสวงความรู้นะครับก็มีมากมายหลายวิธีที่ผมได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นะครับแต่ที่บอกนะครับในปัจจุบันนี้เนี่ยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์และก็กระบวนการทางการวิจัยเนี่ยก็เป็นที่ยอมรับของสังคมนะครับก็จะทำให้สังคมนั้นเป็นสังคมความรู้ที่มีความรู้แน่นต่อไปครับ เมื่อกล่าวถึงการเรียนรู้นั้นนะครับไม่ว่าเราจะทำอะไรทุกอย่างนะครับก็เกิดการเรียนรู้ทั้งสิ้นนะครับการเรียนรู้นะครับก็เป็นองค์ประกอบสำคัญในพื้นฐานชีวิตมนุษย์ในปัจจุบันนะครับโดยเฉพาะมนุษย์ที่มีความจำเป็นต้องการเรียนรู้นะครับเพื่อยกระดับตัวเองและสังคมให้เจริญก้าวหน้าต่อไปนะครับ ในครั้งนี้นะครับเราก็จะมาดูว่าการเรียนรู้นั้นคืออะไรนะครับมีความสำคัญอย่างไรและวิธีการเรียนรู้ของคนไทยในอดีตในถึงปัจจุบันเนี่ยมีอย่างไรบ้างรวมถึงการเรียนรู้ในยุคปัจจุบันที่เป็นยุคดิจิตอลเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกครับการเรียนรู้คืออะไรการเรียนรู้ก็คือกระบวนการหรือวิธีการที่บุคคลใช้ในการสร้างความหมาย ของข้อมูลและสิ่งเร้าต่างๆที่เข้ามาทางประสาทสัมผัสให้เกิดเป็นความรู้ครับการเรียนรู้ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวหนังสือเท่านั้นนะครับการเรียนรู้สีหน้าสีตาคนเหมือนกันเห็นหน้าคนเดินมาโหหน้าตาอย่างนี้สงสัยแบบโอ้โหอารมณ์ไม่ดีแน่เลยอันนี้ก็เป็นการเรียนรู้อย่างหนึ่งนะครับเรียนรู้อารมณ์ของมนุษย์นั่นเองนะครับการเรียนรู้นั้นมีทั้งแบบที่เป็นทางการและไม่เป็นทางการนะครับ กระบวนการเรียนรู้นะครับการเรียนรู้นั้นเป็นกระบวนการครับที่บุคคลสามารถพัฒนาได้อย่างต่อเนื่องนะครับตลอดชีวิตโดยใช้กระบวนการคิดครับใช้สมองเป็นหลักเนาะฝึกปฏิบัตินะครับให้คิดเป็นทำเป็นนั่นเองนะครับแล้วก็ปัจจุบันก็มีหลายสื่อหลายสิ่งนะครับที่ทำให้เราเนี่ยเข้าสู่การมีการเรียนรู้ได้มากขึ้นนะครับการเรียนรู้มีความสำคัญอย่างไรนะครับการเรียนรู้อันดับแรกครับเป็นบ่อกเกิดของความรู้ความคิดและปัญญานั่นเองนะฮะการเรียนรู้นั้นให้เกิดความรู้นี่ก็ง่ายๆครับนะฮะการถ้าเราไม่เรียนรู้เลยก็จะไม่เกิดปัญญาไม่เกิดความรู้เพิ่มเติมนะฮะดังนั้นเป็นคนก็ต้องพัฒนาการเรียนรู้นะมีการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดเวลาก็จะดีมากขึ้นนะครับ การเรียนรู้เปรียบเสมือนขุมทรัพย์ในตนครับก็คือยิ่งมีความรู้มากยิ่งไปใช้ประโยชน์ได้มากนะครับผมเองเนี่ยก็พยายามเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์บ้างเรียนรู้เรื่องสังคมบ้างอะไรบ้างนะเพื่อจะไปใช้พูดกับคนอื่นได้หรือก็ให้เห็นว่าเราก็มีความรู้ในเรื่องนี้เหมือนกันนะนะครับก็เหมือนขุมทรัพย์ครับเราสามารถไปใช้ประโยชน์ได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ชีวิตคือการเรียนรู้นะครับและการเรียนรู้คือชีวิตครับคนเราเนี่ยถ้าเกิดไม่มีความรู้เลยนะก็เหมือนเป็นร่างที่ไม่มีชีวิตนั่นเองนะครับไม่สามารถไปคุยกับคนอื่นได้หรือฟังคนอื่นพูดก็ไม่รู้เรื่องนะครับดังนั้นการเรียนรู้เป็นสิ่งจำเป็นมากครับในยุคปัจจุบันนะครับการเรียนรู้เป็นวัฒนธรรมและเป็นวิถีชีวิตด้วยครับเพราะการเรียนรู้เป็นวิถีปฏิบัติและกิจกรรมที่เกิดขึ้นเป็นปกติวิสัยอยู่แล้วนะครับเราจึงต้องควรสร้างสิ่งที่เรียกว่าวัฒนธรรมแห่งการเรียนรู้เพื่อสังคมนั้นเจริญไปอย่างยั่งยืนนั่นเองนะครับ ส่วนการเรียนรู้นะครับตามวิถีไทยแบบดั้งเดิมเนี่ยเราจะเห็นว่ามีอะไรบ้างนะครับ มีการเนี่ยบ่มเพาะเป็นลักษณะที่ใสเรียนตามครูมานะครับมีกระบวนการถ่ายทอดปลูกฝังวัฒนธรรมนะการไหว้ต่างๆก็เป็นการเรียนรู้รูปแบบหนึ่งนะครับ เป็นกระบวนการวิชาความรู้นะวิชาช่างนะวิชาเย็บปักถักร้อยนะเป็นกระบวนการอบรมจริยาก็ได้นะครับเป็นเรื่องของการกราบไหว้สิ่งต่างๆนะครับเป็นกระบวนการฝึกปฏิบัติครับก็คือพวกงานช่างต่างๆที่ว่าไว้นะครับแล้วก็เป็นการกระบวนการส่งเสริมสัมมาทิฏฐิครับให้คนเห็นดีเห็นงามนะครับให้รู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรในสังคมไทยอันนี้เป็นการเรียนรู้ตามวิถีไทยแบบดั้งเดิมนะครับ ต่อมาเมื่อโลกเปลี่ยนแปลงไปครับเราต้องเรียนรู้อย่างไรได้บ้างในโลกที่เปลี่ยนแปลงไปนะ อันดับแรกก็คือตอนนี้เราจะเน้นไปทางเรื่องของกระบวนการวิทยาศาสตร์มากขึ้นคนต้องมีเหตุผลผีไม่มีจริงหรอกนะเพราะว่าผีไม่มีเหตุผลใช่ไหมเราต้องคิดว่าเออทำไมผีถึงไม่มีจริงนะทำไมไอ้นู่นไอ้นี่ถึงเกิดขึ้นมาเป็นวิทยาศาสตร์มากขึ้นการเรียนรู้ด้วยการแก้ปัญหาครับนะฮะแล้วก็มีการเอ่อมีการเรียนรู้ครับไปตามบริบทของสังคมที่มีความแตกต่างกันไปนะครับ การเรียนรู้ในโลกดิจิทัลยุคปัจจุบันนี้นะครับ เทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยได้สร้างสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ใหม่นะครับการเรียนรู้แบบใหม่ๆขึ้นมาซึ่งที่บอกครับเราสามารถเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับผมอยากรู้เรื่องอะไรเข้าเว็บไซต์นะไปดูคลิปไปดูซีดีไปต่างๆก็ได้ความรู้เพิ่มขึ้น นะครับดังนั้นเนี่ยเทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยจึงทำให้มนุษย์เนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงการเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว หลากหลายรูปแบบทันทีทุกที่ทุกเวลานั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีความจำเป็นที่ต้องรู้นะเรื่องการฉลาดรู้เรื่องสารสนเทศ ฉลาดรู้เรื่องการใช้สื่อ และฉลาดรู้เรื่องดิจิทัลนะครับซึ่งเดี๋ยวจะกล่าวต่อไปนะครับ บุคคลแห่งการเรียนรู้ครับในปัจจุบันนี้ก็มีหลากหลายนะครับไม่จะเป็นผู้ใฝ่รู้นะครับเราเนี่ยอย่าเป็นผู้ใฝ่รู้นะก็คือต้องมีความใฝ่รู้ตลอดเวลานะครับอยากรู้อยากเห็นนะเพราะการอยากรู้เห็นเนี่ยทำให้เกิดปัญญาในอนาคตนั่นเองนะครับ เราต้องมีทักษะการเป็นผู้อยากเรียนรู้ตลอดชีวิตครับสงสัยอะไรตอนนี้ง่ายมากเลยเข้า Google ไปนะเราก็รู้แล้วว่าอะไรคืออะไรนั่นเองนะครับเราต้องมีทักษะนี้เนาะอยากเรียนรู้ตลอดชีวิต อยากรู้ด้วยตัวเองครับไม่ต้องพึ่งพาใครแล้วเราเข้าเว็บไซต์ตัวเองได้เลยนะไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นนะครับแต่ยังไงซะเราก็ต้องมีเรื่องของการฉลาดรู้ด้วยนะครับไม่ใช่เชื่อทุกอย่างใน Google ไม่เชื่ออย่างในอินเทอร์เน็ตไม่ได้นะครับเราก็ต้องกลั่นกรองด้วยว่าเป็นอะไรมีจริยธรรมครับไม่เผยแพร่ข้อมูลที่ผิดต่อไปนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับก็เป็นทักษะสำคัญในการเรียนรู้ในโลกยุคปัจจุบันครับ จากที่กล่าวไปนะครับว่ามนุษย์นั้นควรมีการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิตนะครับปัจจุบันนี้เราก็มีแหล่งการเรียนรู้มากมายครับที่เราสามารถเข้าถึงได้นะครับอยากรู้ใช่ไหมครับว่ามีอะไรบ้างนะครับมาตามมาดูกันเลยนะครับแหล่งการเรียนรู้นั้นนะครับเราแบ่งเป็นหลายประเภทเลยนะครับที่เรารู้จักกันดีก็น่าจะเป็นเรื่องของแหล่งการเรียนรู้ประเภทองค์การนะครับองค์การภาครัฐองค์การภาคเอกชนต่างๆเนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญในการให้ความรู้กับประชาชนได้เหมือนกันในทุกวันนี้นะครับอย่างที่บอกก็อาจจะมีพวกเป็นหนังสือเอกสารต่างๆนะครับจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนนะครับรวมถึงข้อมูลทางเว็บไซต์ต่างๆนะครับของทางหน่วยงานภาครัฐเอกชนนี่แหละนะครับที่เราสามารถเข้าถึงความรู้เหล่านั้นได้นะครับ องค์กรภาครัฐนะครับที่สำคัญนะก็จะเป็นพวกกระทรวงทบวงกรมต่างๆมหาวิทยาลัยนะครับที่จะมีแหล่งเรียนรู้ต่างๆอยู่ในนั้นตลอดอยู่แล้วนะครับอย่างในห้องสมุดสำนักสำนักบรรณสารของมสธเราเนี่ยนะครับก็มีแหล่งเรียนรู้เยอะแยะเลยครับทั้งนนนนทบุรีศึกษานะครับต่างๆเนี่ยเราก็สามารถไปดูได้นะครับผ่านเว็บไซต์นั่นแหละนะเรามีพระราชประวัติของรัชกาลที่เจ็ดอย่างเงี้ยอยู่ในเว็บไซต์ของสาขาด้วยนะครับซึ่งก็สามารถที่จะให้ประชาชนภายนอกเนี่ยมาเรียนรู้ได้นะครับก็บอกว่าแหล่งสารสนเทศของภาครัฐเนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งเลยครับเพราะเป็นแหล่งที่มักจะได้รับความเชื่อถือนะเพราะว่ามีการการันตีเลยว่าภาครัฐเป็นคนทำนั่นก็น่าเชื่อถือนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็อย่างอย่างที่บอกครับว่าอะไรทุกอย่างเนี่ยเราต้องตรวจสอบก่อนเนาะว่าบางทีเขาอาจจะพิมพ์ผิดก็ได้เขียนผิดก็ได้เนี่ยครับต้องมีความฉลาดรู้ทางสารสนเทศที่ว่าไว้นะครับ การเข้าถึงเนี่ยบางที่ของหน่วยงานภาครัฐเองก็อาจจะเข้ายากนิดนึงนะต้องเข้าระบบซับซ้อนนิดนึงเพราะเว็บไซต์ก็อาจจะเข้ายากเนี่ยนะครับเราก็ต้องมีการเรียนรู้ได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามครับตอนนี้ก็หน่วยงานภาครัฐหลายๆหน่วยงานเนี่ยนะครับก็มีการเว็บการการสร้างเว็บไซต์เข้าถึงได้ง่ายนะครับแล้วก็ประชาชนเนี่ยเข้าไปใช้ประโยชน์ได้มากขึ้นนะครับส่วนองค์กรเอกชนเนี่ยก็หลายอย่างเลยครับบริษัทต่างๆเนาะก็มีประวัติมีข้อมูลอะไรต่างๆที่สำคัญเหมือนกันนะครับพอที่ให้เราเนี่ยไปใช้ความรู้ได้เหมือนกันนะครับโดย มีองค์กรความรู้บางอย่างของเอกชนเนี่ยก็จะมีการรวมนะครับนักวิชาการนักวิชาชีพต่างๆมากมายเนี่ยมาให้ความรู้กันซึ่งก็เป็นประโยชน์อย่างยิ่งครับของเราในการแสวงความรู้นั่นเองนะครับ ต่อมาแหล่งการเรียนรู้ประเภทบุคคลนะครับเราก็ทุกคนนะครับ เป็นความรู้รอบกายเราได้หมดนะอย่างน้อยเนี่ยบุคคลในครอบครัวมีประสบการณ์มากกว่านะเขาก็ให้ความรู้เราได้ครับในขณะที่ปู่ย่าตายายเราเนี่ยโอ้โหก็เป็นแหล่งเรียนรู้อย่างดีเลยนะที่เราเรียนรู้เรื่องราวในอดีตได้รวมถึงบุคคลทางวิชาการครับอาจารย์ตามมหาวิทยาลัยนักวิชาการต่างๆหรือผู้รู้และปราชญ์ชาวบ้านครับบางทีนะอ่านหนังสือเนี่ยไม่ได้ใจจริงๆหรอกนะเดินไปหาชาวบ้านเลยว่าเขาคิดยังไงนะครับ ต่อมาแหล่งการเรียนรู้ประเภทอินเทอร์เน็ตครับอู้สำคัญมากเลยทุกวันนี้ทุกคนเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้เกือบจะหมดแล้วนะครับอินเทอร์เน็ตก็เป็นแหล่งการเรียนรู้ครับที่มีความสำคัญนะฮะเพราะว่าสามารถเปิดโอกาสครับให้คนเนี่ยเข้าถึงข้อมูลได้ตลอดเวลานั่นเองนะสมัยก่อนเนี่ยโอ้ผมก็ต้องกว่าจะรู้อะไรเนี่ยต้องวิ่งห้องสมุดตอนนี้ก็เข้าเว็บไซต์ต่างๆก็สามารถได้รับความรู้นั้นได้แล้วนะครับ อินเทอร์เน็ตนั้นก็อย่างที่บอกครับก็สามารถตอบสนองเรื่องของแนวคิดที่เรียกว่าการศึกษาเรียนรู้ตลอดชีวิตได้นั่นเองเพราะว่าไม่ว่าจะอายุมากขนาดไหนก็สามถ้าเข้าอินเทอร์เน็ตได้เนาะก็สามารถได้รับความรู้นั่นเองนะครับ ตัวอย่างแหล่งการเรียนรู้ที่สำคัญนะปัจจุบันนี้เนี่ยก็มีสิ่งที่เรียกว่า MOOC ครับซึ่งเป็นแพลตฟอร์มรายวิชาเนาะซึ่งธรรมดาคนทั่วไปก็สามารถเข้าได้นะครับไปที่เว็บไซต์ของ MOOC นะไปพิมพ์ใน Google ก็ได้นะครับ M O O C นะ MOOC ก็จะมีแหล่งเรียนรู้ต่างๆภาษาไทยภาษาอังกฤษวิทยาศาสตร์สังคมการบริหารธุรกิจอะไรมีเต็มไปหมดเลยครับตอนนี้นะครับก็เป็นแหล่งเรียนรู้ที่สามารถตอบสนองเรื่องการเรียนรู้ต่อชีวิตได้นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูเรื่องของ หน่วยงานที่เราเคยคุ้นๆกันนะครับพวกแหล่งเรียนรู้ประเภทองค์กรสารสนเทศนะครับมีอะไรบ้างนะครับองค์กรสารสนเทศที่สำคัญอันดับแรกเลยก็คือห้องสมุดหอสมุดสำนักหอสมุดต่างๆนะครับพวกนี้เนี่ยเป็นแหล่งการเรียนรู้ที่สำคัญนะครับตั้งแต่อดีตและนะเป็นแหล่งที่เรียกว่าห้องสมุดก็คืออู้รวบรวมหนังสือไว้เต็มไปหมดเลยนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยห้องสมุดก็พัฒนาไปสู่ห้องสมุดที่เป็นดิจิตอลมากขึ้นนะครับเราสามารถดูอีบุ๊กได้นะอย่างที่ดังในบางมหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับห้องหนังสือเก่าเนี่ยโอ้โหไม่อยากเข้าไปเลยเหม็นมากเลยเหม็นหนังสือเก่านะครับเขาก็มาสแกนครับลงในเว็บไซต์เป็น พี ดี เอฟ ไฟล์มาโหลดอ่านได้เลยนะก็เป็นอะไรที่ตอบสนองความต้องการคนในนะคนในปัจจุบันได้เป็นอย่างดีนะครับห้องสมุดก็มีการพัฒนาไปนอกจากหนังสือแล้วเนี่ยห้องสมุดยังมีพวกสื่อโสตทัศน์ต่างๆนะครับ วี ซี ดี ต่างๆให้เราดูรวมถึงพวกไมโครฟิล์มไมโครฟิชต่างๆนะหนังสือเก่าหนังสืออะไรเงี้ยมีเต็มไปหมดเลยนะครับนั้นห้องสมุดก็ยังเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญอยู่ในยุคปัจจุบันนะครับแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในเรื่องของการที่เป็นดิจิทัลมากขึ้นนะแต่ก็ยังคงมีการรักษาวัตถุประสงค์หลักของสมุดเอาไว้นะครับคือการศึกษาการวิจัยนะแล้วก็สนับสนุนพวกการเรียนรู้ของเรานั่นเองนะครับ ต่อมานะครับแหล่งเรียนรู้ประเภทที่เรียกว่าศูนย์สารสนเทศครับศูนย์สารสนเทศนั้นเป็นแหล่งการเรียนรู้เฉพาะเรื่องที่มีลักษณะสำคัญนะฮะแต่ส่วนมากแล้วจะจำกัดขอบเขตครับของเรื่องเอาไว้นะว่าเป็นศูนย์สารสนเทศในเรื่องใดนะอย่างเช่นศูนย์สารสนเทศทรัพยากรธรณีก็เรื่องเกี่ยวกับดินน้ำดินน้ำลมไฟเลยนั่นเองนะทรัพยากรในชาติของเรานะครับหรือศูนย์สารสนเทศทางกระบือนานาชาติเนี่ยก็เรื่องเกี่ยวกับกระบือทั้งนั้นเลยเกี่ยวกับการเกษตรเท่านั้นเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นแหล่งเฉพาะครับที่เรามีความรู้เจาะจงเข้าไปเลยว่าเราอยากเรียนรู้เรื่องอะไรนะครับเราก็ไปศูนย์สารสนเทศนั้นๆได้ตามวัตถุประสงค์ของเรานะครับ มีเรื่องของศูนย์ข้อมูลครับก็คล้ายๆกับศูนย์สารสนเทศนั่นแหละแต่ใช้คำว่าศูนย์ข้อมูลแทนนะเช่นศูนย์ข้อมูลที่ปรึกษาไทยกระทรวงการคลังก็ไปดูว่ามีอะไรบ้างเนี่ยก็เป็นเฉพาะเจาะจงเข้าไปตามหัวข้อนะครับหรือตามความต้องการของแต่ละที่นะครับมีจดมีหน่วยงานประเภทจดหมายเหตุครับอันนี้ก็จะเป็นการรวบรวมนะประวัติเกี่ยวกับสถานที่ต่างๆเอาไว้นะเช่นหอจดหมายเหตุมสธ.ก็รวบรวมประวัติมหาลัยครับตึกไหนสร้างเมื่อไหร่นะจุดประสงค์ของการสร้างมหาลัยเพื่ออะไรหลักสูตรเรามีอะไรบ้างแต่อดีตถึงปัจจุบันพวกนี้หอภาพยนตร์ ของประเทศไทยเนี่ยเขาเป็นการรวบรวมฟิล์มนะครับต่างๆของภาพยนตร์นะรวบรวมเอาไว้ที่หอจดหมายเหตุนี้รวมถึงพวกพิพิธภัณฑ์นะครับก็เป็นแหล่งรวมประเภทวัตถุต่างๆเนาะที่ให้ความรู้ทางด้านทางด้านต่างๆกับเราได้นะไม่ว่าเป็นประวัติศาสตร์นะสังคมวิทยามนุษยวิทยารวมถึงการตั้งถิ่นฐานต่างๆนั่นเองนะครับ และสุดท้ายคือพวกหอประวัตินะครับหอประวัติก็เป็นชื่ออยู่แล้วก็คือเป็นหอที่ทำเกี่ยวกับประวัตินะของสถานที่ต่างๆหรือบุคคลต่างๆนะครับก็จะมีพวกหอประวัติมีการเครื่องแสดงอิสริยยศต่างๆพวกนี้ก็ได้นะครับ แล้วนอกจากนี้ก็มีพวกศูนย์การเรียนรู้ต่างๆซึ่งปัจจุบันก็มีมากขึ้นตามลำดับนะครับเพื่อเป็นการตอบสนองสังคมในการเรียนรู้นั่นเองนะครับสรุปแล้วนั้นแหล่งการเรียนรู้ประเภทองค์การสารสนเทศนะครับก็มีทั้งห้องสมุดศูนย์สารสนเทศศูนย์ข้อมูลจดหมายเหตุพิพิธภัณฑ์หอประวัติศูนย์การเรียนรู้นะครับซึ่งเหล่านี้เนี่ยก็ตอบสนองการเรียนรู้ในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดของเราได้เป็นอย่างดีครับ